ฮะ
ครับ อันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะฮะ คนที่จะซื้อเคลกับดินปลูกดินเพาะที่ทักมานะ ผมไม่ได้ขายแล้ว อันนี้ให้ฟาร์มสุขข้างบ้านเขาขายนะครับ เพราะนั้น เดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรคนที่จะสั่งก็มีเพจเขาด้วยเนาะ เพราะว่า เคยลงคลิปขายดินไปแล้วก็ก็ยังมีคนต้องการเยอะอยู่ แต่ผมไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันมันหลายอย่าง ก็เลยฟาร์มสุขข้างบ้านเขาทำอยู่ นะฮะ ก็จะพามาดูทั้งดินปลูก ดินปลูกนี่เอาไปร่อนแล้วก็เพาะกล้าได้นะครับ แต่เขาขายก็จะขายเป็นอย่างนี้ นะฮะ เป็นที่มันยังแบบ ไม่ละเอียดนะครับ
เอาไป
มันไม่ใช่ดินนะครับ อันนี้คือเค้กอ้อยหมัก ใช้เวลาหมักเป็นปีนะครับ หมักเป็นปีแล้วก็ มาผสมกับปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งแล้วก็จะ แพ็คถุงขายนะครับ ไป คุณฟาร์มสุขข้างบ้านคุณไปหยิบถุงมาให้ดูหน่อยดิ
ถุงแล้วครับ
หนึ่งถุง จะให้ดูว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ
ตอนนี้พนักงาน
คาราเมลน้อยกำลังกรอกให้อยู่ คาราเมลขายไหม ขายไหม ขายจ้า นี่
มัน
นะครับหนึ่งถุงนะครับ
ประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสองกิโล
หนึ่งจุดห้าถึงสองกิโล
แต่อันนี้มันเป็นวัสดุผสมดินปลูกนะครับ ก็คือซื้อไปผสมกับดินปลูกถุงทั่วไป อัตราหนึ่งต่อสอง
อืม คือมันเข้มข้นทีนี้เราก็ไปผสมกับดินปลูกที่มีขายตามท้องตลาด
เออ ใช่ มันก็เพิ่มปริมาณ
เจ็ดแปดถุงร้อย แล้วมันเวลาเราไปปลูกมันก็จะ ผักก็จะงามอย่างที่เห็นข้างใน อะไรเทลมาอยู่ข้างหลังพ่อไหม คือตอนนี้ที่สวนเขาไม่ได้ใช้ดินแล้วนะครับ เราปลูกแบบนี้มา
ล้าสมัยแล้ว
หลายรุ่นแล้ว จะเป็นอย่างนี้ เป็นเค้กอ้อยนะครับ เค้กอ้อยหมัก ที่ องุ่นก็ใช้ ตอนนี้เรากำลังใช้ตัวนี้กันหมดเลย ทั้งที่สวนผมแล้วก็ที่นี่นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวเค้กอ้อยปลูก แล้วก็ผักนะ เคล ก็คือสั่งกับเขานะครับ ผมไม่ได้ขายที่ถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ คือมาถ่ายคลิปเขา เขาเป็นคนขายนะ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนขาย ผมมาถ่ายเพื่อน แล้วเพื่อนเขาเป็นคนขายนะ เนี่ย ต้นเคลก็มีทั้งสีม่วงสีเขียวนะ บางคนไม่เข้าใจคิดว่าผมขาย ผมไม่ได้ขายนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวให้ ไอ ดี ไลน์ เขาไว้นะครับ สำหรับคนที่จะซื้อราคาก็ เดี๋ยวทักมาสอบถามเขาได้นะครับ ทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แล้วก็ช่อง YouTube ฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับ ก็ส่วนมากคนที่ติดตามก็ติดตามคู่กันอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่มาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะครับ ผักเขาจะสวย เราปลูกคือใช้เค้กอ้อยหมดนะครับ เป็นเค้กอ้อยหมักนะครับ ก็คือที่ที่ทำขายเนี่ยครับ เห็นผักงามๆพวกนี้ก็คือ ใช้ ตัวนี้เป็นการปลูก อันนี้เป็น อ่าสลัดแก้วนะครับ เนี่ยที่ผักที่มันงามๆนี่ก็คือตัวนี้ นี่เขากำลังจะแพ็ค ส่งลูกค้านะครับ อ่าหนึ่งถุง กิโลครึ่งถึงสองกิโลคือมันที่บอกอย่างนั้นคือ มันถุงมันจำกัดใช่ไหมแต่บางทีเนี่ย คือใส่เข้าไปจนเต็มแล้วเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ถึงมันต้องได้รูปเนี้ย เวลาส่งมันค่อยง่ายไงอย่างเงี้ย
ถ้าถุงใหญ่กว่านี้ก็ส่งลำบาก
ถุงถ้าหนึ่งถุงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งถุงห้าสิบบาทครับ
หนึ่งถุงห้าสิบบาทค่าจัดส่งเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะส่งห้าถุงจะเป็นร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบบาทค่าจัดส่ง
ถ้าถ้าเอาน้อยกว่านั้นก็ตามราคาจัดส่งจริง
คือหมายถึงว่าค่าจัดส่งนะร้อยหกสิบบาท ค่าดินต่างหาก
ใช่
ค่าดินเนี่ยถุงละห้าห้าสิบ ถ้าจะเอาเยอะ ถ้าสั่งเยอะเนี่ยมันจะคุ้ม
ถ้าเข้าใจก็คือมันหนัก
เนี่ยมันหนักของพวกนี้มันหนัก ผสมอัตราส่วนหนึ่งถุงผสมดินดินปลูกที่ขายตามท้องตลาดได้กี่ถุงครับ
หนึ่งส่วน
อันนี้หนึ่งถุง
ต่อดินทั่วไปสองส่วน
ครับ อัตราหนึ่งต่อสองก็จะได้เพิ่มมานะครับ
เออ นี่จ้ะ
หรือว่าถ้าที่จริงอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อดินปลูกพวกนั้นก็ได้ ถ้าใครมีดิน
ก็คือมันเหมาะกับคนเมืองไม่ต้องไปหาวัตถุดิบพวกขี้หมูขี้อะไรต่างๆมาผสมเองอย่างนี้นะ
อืม อืม
ก็คือเป็นวัสดุผสมดินปลูก
ถ้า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 ใครอยู่ในพื้นที่ที่ดินมันดีอยู่แล้วดินร่วนดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็เอานี้ผสมเลย
ก็ขี้หมูพวกนั้นผสมเลย
คือปุ๋ยหมักนี่แหละมันค่อนข้างเข้มข้นนะครับ
หมัก
เวลาเรามาปลูกอะไรมันก็จะงามดูดูต้นองุ่น องุ่นก็คือใช้ตัวนี้ปลูกเลยนะ องุ่นอายุ อ่าสิ้นสิ้นเดือนนี้ก็สามเดือนนะครับ สิ้นเดือนก็จะสามเดือน ดูความ งอกงามลำต้นอวบใหญ่ ก็คือตัวนี้ที่เราใช้ปลูกเป็นวัสดุปลูกนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ มันจะแบบ มันจะไม่ไม่ค่อยแน่นมีความร่วนซุยนะครับรากพืชก็จะเดินดีนะครับ นี่ นะครับต่างกันมากกับที่ปลูกอยู่ที่สวนที่ลงดินนะครับ ก็มันมันปลูกแล้วมันงาม อวบใหญ่นะฮะ สำหรับใครที่ต้องการจะสั่งนะครับ ต้นคะน้าเคล ต้นกล้าผัก เขามีเรื่อยๆนะครับก็มาติดตามที่ ช่องแล้วก็เพจเขาก็จะมีเคลเคลนี่ขายอยู่แล้วประจำ ขายทั้งแบบเป็นใบ
แบบ เมล็ด
ขายเมล็ดด้วย
ตรงนี้ใบขาด
ขายต้น ต้นกล้า ต้นกล้าขายไหมครับ
ขายครับ
ต้นกล้าก็ขายนะฮะ
หนึ่งต้นหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งต้นหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยบาทต้นไหนไปดูดิ
นี่ประมาณนี้นี่
เนี่ยฮะต้นละหนึ่งร้อย
บางท่านอาจจะบอกแพง
คือ แต่ว่ามันปลูกแล้วคือมันได้เรื่อยๆนะครับมันสูงขึ้น เรามีภาพจากคลิปเก่าอยู่เดี๋ยวให้เอามาใส่
อันนี้คือจำหน่ายไปหมดแล้ว
มันต้นบางต้นมันแบบ
ต้นที่มันใหญ่ๆอ่ะ
สูงอะสูง หนึ่งร้อย เนี่ยซื้อไปหนึ่งร้อยปลูกไว้นี่ก็กินได้โอ้ยสามสี่เดือนนะเด็ดกินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
มันคุ้มเป็นปี
คุ้ม ปีปี อยู่ได้ยาวๆ
สูงเลยหัว
ส่วนนี้ปลูกอย่างนี้
ผักในสวนนี้มีเมล็ดขายทั้งหมดทุกชนิดนะครับ
ตรงนี้มีไหมครับ
มีครับ
คาราบี้เหรออะไรนะ
คาราบี้
ฮะ
คาราบี้
คะน้าคะน้าปม
กะหล่ำปุม
กระหล่ำปม กำลังเป็นหัวนะ
เดี๋ยวตำเป็นมะละกอให้ดูในคลิป
ปลูกได้เหมือนกันกระถางกระถางขนาด สิบนิ้วเหรอ
สังเกตได้ว่ามันจะเบานะเนี่ย
อ่ะเออใช่ใช่
มันโป่งๆเบาๆ
ใช่พอเป็นดินพอเป็นอันนี้มันจะไม่หนักเหมือนดินมันจะเบานะ ถ้ามันอุ้มน้ำได้ดีนะครับ อุ้มน้ำได้ดี นี่ อุ้มน้ำได้ดีแล้วก็
ไม่เหรอ
อ่าข้างล่างข้างบนอาจจะแห้งแต่ข้างล่างนี่ก็ยังชื้นอยู่มันอุ้มน้ำไว้
ใช่เพราะว่าแดด
อืมแล้วแดด
เป็นปกติ
นะ ค่อนข้างจะลงตัวเนาะดินสูตรนี้ที่ค้นพบกันมา <laughs> จากแต่ก่อนต้องไปขุดดินมาหนักๆอันนี้ไม่หนักละ อันนี้ก็ ไอ้ต้นผักแปลกๆนี่คือ ผักอะไรครับนี่
ปูหมัก
ฮะ
ปูหมักโคมไปตรง
ผักขมเบตง
อาจารย์อะไรวะ
ขมเบตง
อาจารย์อะไรวะ
แต่ผักนี้แบบอย่างเขียวเลยเนี่ย อืมสลัดแก้ว สลัดแก้ว กำลังห่อ อันนี้ก็เหมือนกันดินสูตรเดียวกันหมดเลย ดีรับประกันว่าดีดินนี้ มีรีวิวจากลูกค้าไหมครับที่เอาไปปลูกเรียบร้อย
รีวิวเหลือยัง
ยังไม่มีรีวิว <laughs> เพราะเพิ่งขาย คนก็เพิ่งปลูก เป็นดินแบบนี้หมด อันนี้ก็
ดินรู้จากของตัวเองนี่แหละ
เนี่ย แบบเดียวกันหมดนะครับ เป็นดินอันนี้หมด ดินนี้หมดเลย มันจะไม่เหมือนกับ ไอ้ดินที่ขายข้างทางไอ้นะ มันจะเป็นดิน
แกบดำๆอ่ะ
ดินผสมแกลบดำที่จริงมันไม่ใช่ดินดำหรอกเขาผสมแกลบดำ คือทุกทุกอย่างที่เอามามาผสมมันก็จะหมักไปหมดแล้ว เพราะว่าพวก
ใช่ต้องหมักหมักตัวนี้
มูลสัตว์ปุ๋ยคอกเนี่ยคือถ้าไม่หมักเนี่ยมันมีก๊าซ พอมีก๊าซแล้วเนี่ย บางคนเอาไปปลูกแล้วผักเหลือง ต้นร้อนผักไม่โต นั่นแหละ ที่ปัญหาที่ว่า ปลูกแล้วทำไมมันไม่โตมันเหลืองมันอย่างนั้นนะ
อืม
นี่
พร้อมส่ง
พร้อมส่ง วันนี้ก็เพิ่งแพ็คส่งไปนะครับ
ห้าสิบถุงหก
เออ ส่งตลอด
อาจจะส่งช้า ก็ต้องรอส่งเป็นรอบ
ปลูกทุกอย่างส่วนนี้ครับ
ชอบผักแปลกเข้ามาดูได้นะครับความสุขข้างบ้าน
ความสุขข้างบ้านนะ
ผักแปลกๆเข้ามาดูได้ครับ
ฝาก โอเคนะครับ ใครจะสั่งของ ทางนี้นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ฟาร์มสุขข้างบ้านวิ่งตรีตรีตรีมาตรงนี้สายนะ ติดต่อเขาได้ครับ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เพจ
โตครับ
YouTube ไปแล้ว